นะครับ โอ้ทิ้งบอลโค้งมา ช็อตแก้ไขของเมืองทองดูด้านไกลเอาแล้วครับเกี่ยวมาได้โอกาสของเมืองทองมากครับสดามีเซเยฟลุยขึ้นมามีเซเยฟโดนไล่ให้ไปซ้ายดึงมาขวาแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนาที44ครับ1-1ครับ
โอ้โห แน่นอนแล้วครับว่าจังหวะก่อนหน้านั้นมีตัวผู้เล่นของทรูแบงคอกนอนอยู่นะครับแล้วทำให้พื้นที่เปิดแต่ว่านกหวีดไม่ไล่หลังมาก็เล่นไปก่อนแล้วครับ โอ้แล้วมีซาเยฟมีประตูแรกได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องดูภาพกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ้าวตรงนี้ มีมาป่วนกันครับ ทางด้านของวาเดอร์ลุยส์อาจจะไม่พอใจนะครับเพราะว่ามีเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับมีเพื่อนร่วมทีมทรูแบงคอกเนี่ยนอนอยู่แล้วดูโฮโซไกครับ นี่คือประสบการณ์ครับขวางไว้แบบนี้จบเลยครับไม่มีปะทะกันแน่อ้าวแล้ว ตรงนั้นเป็นแฟนทรูแบงคอกนะครับ
โฮโซไก
เนี่ยแล้วดูจบแล้วจบเลยนะครับพอ
ครับ แล้วเดิน
ตัวต้นเหตุ แยกแล้วเขาก็ไม่อะไรนะครับ
ครับ แต่ดูแล้วกำลังคุยเพื่อเช็คว่ามีอะไรตรงกลางสนามนะครับ
คือถ้าเกิดว่าจะไม่เป็นประตูต้องดูว่าที่ล้มลงไปเพราะอะไรนะครับโอเคละถ้าเกิดว่าล้มลงไปมีการเจตนาเหมือนว่า
ครับ
มีตุกติกมีนอกเกมหรือมีการปะทะกันแล้วมันเป็นฟาวล์ได้ตรงนั้นก็จะหยุดนะครับ
ครับ งูใจผมไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเช็คให้
ทีมข้อมูลผมเยอะแล้ว
ครับข้อมูลผมเยอะแล้วในหูครับผมเช็คให้ครับไม่ต้องเดินมาหาผมครับ
เบียร์นะครับ
ครับ
มานูเอลเบียร์เนี่ยนะครับคนที่คุมอยู่ คือยังไงเข้าไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่ามีฟาวล์ก่อนไหมแล้วฟาวล์ถ้าเกิดมันมีมันจะหนักเบาประการใดนะครับ คิดเล่นๆนี่ถ้านักโค้ชถ่ายทอดสดมีทำซับไตเติลตอนเขาคุยกันนี่ สนุกเลยนะ <laughs> เราทำได้ด้วยนะครับทำเป็นเล่นไปเนี่ย ดูก่อนนะครับว่าเป็นประตูหรือเปล่าซึ่งก็ดูก่อนว่าก่อนจะไปยิงอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ มุมนี้ไม่มีอะไรครับ
ต้องย้อนไปตรงกลางสนามนะ
ต้องจังหวะล้มนู่นนะครับ เนี่ยครับ อยู่ใกล้สุดคือเดเลนะครับต้องย้อนไปอีกครับต้องย้อนไปอีกครับ
ต้องย้อนอีกครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ที่ล้มลงไปเนี่ยมันมีเหวี่ยงมีอะไรใส่กันหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะ ถ้าเลยเถิดก็ต้องดูว่าผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรมันอาจจะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับ
คือสื่อสารเอาเดี๋ยวขอขยับให้ดีๆก่อนครับ
มาฟังใหม่ครับเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ชัด ที่ยิงเข้าไปคือนาทีที่ 44 นะครับ ตอนนี้สกอร์ก็ 1-1 ไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเช็คกัน
ไม่มีใครได้ใกล้ตัวคุณมงคลชัย จะเดินหาทางไหนคุณมงคลชัยเดินหนีหมดเลย
ตอนนี้นี่เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
ครับ
ขอสเปซผมหน่อย แต่นี้อาจจะมาบอกว่าเดี๋ยว แต่ยังไงเวลาต้องใส่เพิ่มให้อยู่แล้วครับ
ครับ ดูยังไม่มีคำตอบจากห้อง VAR นะครับซึ่งเราก็เห็นตามก็เห็นเหมือนกับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ คือสิ่งที่เราเห็นบอลตัดมาแล้วเบียร์ล้มลงไปแล้วนะครับบริเวณวงกลมกลางสนาม
ครับ
จะไปบอกว่า เดเลเขาทำก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นนะครับ
สัญญาณมาแล้วครับว่ายังไงอาจจะขอดูป่ะ
ไปไหน
วิ่งไปข้ามสนามหรือเปล่า ไปแล้วครับไปขอดูแล้วครับไปดูแล้วครับ
ต้องเป็นช็อตดุลพินิจแล้วนะครับแบบนี้
ครับ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น
โอ
โอ้้
เอาตรงนี้ก่อนเลยครับ
จะเช็คแฮนด์บอลครับ โอ้โห
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็จบเลยนะครับ ถ้ามองว่าเหลี่ยมนี้แฮนด์บอลคือจบแล้วนะครับ
ครับ
เราไม่เห็นว่าตกลงเบียร์โดนอะไรไม่เห็นแต่ว่าตรงนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องแล้วครับ
แส ดงว่าตรงนั้นนี่ ต้องมาดูตรงนี้แล้วครับโอ้เช็คแฮนด์บอลครับซึ่งคุณบุญชัยนี่เหมือนได้คำตอบมาเร็วเลยครับ
อ้าว
ตอนนี้ทางบ้านนะเห็นภาพเหมือนเราแหละครับแต่ในสนามไม่เห็นแบบเรานะ
ครับโอ้ถ้าแบบนี้โอกาสจะโดนลิฟต์คืนสูงเลยครับ
ครับ
VAR ดูแล้วไม่ให้ครับ
ไม่ได้ครับโอ้โหแฮนด์บอลครับ
เก็บคืนครับ เป็นทางด้านของวีระเทพนะครับคนที่โดนจับแฮนด์บอลเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ โอ้ชัดเจนเลยครับ เป็น VR ที่ดูนานแต่ว่าอันนี้ที่คุณมงคลชัยก็ต้องอธิบายให้สารัตนะครับ โอ้โหสารัตก็รับฟังโอ้ยอดเยี่ยมครับอันนี้
จบครับ